ว้าวนะคะ พี่มาริซา วู้ วู้ เดินไกลๆก็ได้ วิววิว สวยมากเลยค่ะ เออ มองแม่หน่อย มองแม่หน่อย <laughs> มันต้องลำบากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
Wacht, wacht, opnieuw, opnieuw.
Opnieuw เลย โอ้ ว้าว ยิ้ม <laughs> สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
<laughs> หมุนด้วย ส่งเข้าประกวดนางงามจักรยาน ขอสปอนเซอร์หน่อยนะคะ ใครจะมาช่วยโสเป็นสปอนเซอร์ อุ๊ย เอ้า เดินสักสองรอบหน่อยสิคะ Lopen. แกไป mooi lopen zo een beetje. Ja, een beetje action. <laughs> Een beetje action. <laughs> เดินไปนะลูก ระวังเกิบพลิกนะคะ ระวังเกิบพลิก โอ้ย โชว์กระเป๋าหน่อยสิ โชว์ตัสหน่อย ชายลุยตอง ลุยตอง โอ้โห โอ้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ ในโชว์ในครั้งนี้นะคะ ก็มา นี่เป็นอีกโชว์หนึ่งนะคะ พี่มาริซา คือทุกโชว์นี้พี่มาริซาสร้างสรรค์แรงบันดาลใจของพี่มาริซาเองนะคะ ขอซูมหน้าหน่อย เอาขอดูใกล้ๆ กางร่มด้วยเหรอ <laughs> แล้วจะใส่หมวกทำไมล่ะ ฮะ ยืนหันสิคะ เดี๋ยว โอเค ว้าว วู้ ฮู้ สวยมาก ว้าว พี่มาริซาสวยอ่ะ ว้าว ตากทาปากมาด้วย เอาไปค่ะ เอาจบแล้ว <laughs> ไว้ก็ว่าจะสั้น ไว้ <laughs> อุ้ย นี่วิดีโอ นี่ wacht even.